ต้องเป็น Open and Connect Government คือทั้งเปิดกว้างนะคะแล้วก็เชื่อมโยงด้วย เราจะต้องเปลี่ยน mindset เราอย่าไปมองว่าการที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมมันคือการทำให้งานเราล่าช้าขึ้น นโยบายที่มันออกแบบมาในรูปแบบลักษณะของการ top down บางทีแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่ได้เกาถูกที่คัน ไม่ได้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดตามความต้องการของประชาชนที่แท้จริง ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเชิงของภาครัฐเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมได้เช่นกันนะคะ อย่างในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าภาครัฐหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยจะมีช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย ให้ประชาชนได้เข้าไปติดต่อกับภาครัฐได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะคะหรือว่าแอปพลิเคชันต่าง ๆ หรือแม้กระทั่งในทางนโยบายสาธารณะเองก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นนวัตกรรมเชิงนโยบายได้เช่นกันค่ะ ในที่นี้นะคะก็หมายถึงการพัฒนาในกระบวนการการทำงานของภาครัฐ หรือว่าในผลงานหรือการให้บริการนะคะที่ออกมาแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพ หรือเป็นนโยบายที่พึงปรารถนาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ในเชิงนโยบายนะคะ บางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดถึงในแง่ของการใช้เทคโนโลยีเสมอไป แต่สิ่งที่เป็นนวัตกรรม และก็สามารถที่จะพัฒนาประสิทธิภาพของนโยบายได้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือการที่นโยบายนั้นออกมาแล้ว ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด อันดับแรกเลยนะคะที่อยากจะพูดถึงก็คือการมีส่วนร่วมต้องเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการนโยบายในปัจจุบันมากขึ้น บางทีแล้วเนี่ยนโยบายที่มันออกแบบมาในรูปแบบลักษณะของการ top down มันเหมือนกับเราไม่ได้เกาถูกที่คัน ไม่ได้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดตามความต้องการของประชาชนที่แท้จริง เราจะต้องเปิดใจให้ประชาชนนะคะหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มีการเชื่อมโยงร่วมมือกันของหลายภาคส่วนในการออกแบบในการระบุประเด็นปัญหาเชิงนโยบายตั้งแต่ต้นต้องลงไปถึงการดูรากลึกของปัญหาเลยว่าจริงๆแล้วสาเหตุของปัญหานั้นที่จะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาในเชิงนโยบายควรที่จะมีแนวทางอย่างไร เพราะว่าการมีส่วนร่วมนะคะจะทำให้เราสามารถออกแบบนโยบายที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แนวความคิดที่2นะคะคือการเปลี่ยน mindset ยอมรับข้อผิดพลาด การทำนโยบายเองเนี่ยก็ควรที่จะมีการลองผิดลองถูกได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าการลองผิดลองถูกนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เราสามารถควบคุมได้ ในพื้นที่ที่จำกัดในงบประมาณที่จำกัดนะคะเพื่อที่เราจะได้ดูว่าผลลัพธ์ของมันออกมา มันสามารถแก้ไขปัญหาแบบที่เราเนี่ยวางวัตถุประสงค์ไว้แต่แรกจริงหรือเปล่า ในแง่นี้เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินศัพท์ใหม่นะคะที่เรียกว่าห้องปฏิบัติการเชิงนโยบายหรือ policy lab ขึ้นมา นโยบายเองก็สามารถที่จะทดลองใช้ ก่อนได้เช่นกัน เพื่อจะดูผลของมัน และเรานำสิ่งนั้นมาแก้ไขนะคะเป็นการลองผิดลองถูกจนกว่าจะเจอสิ่งที่เราต้องการ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจแหละว่านโยบายนี้จะสามารถตอบโจทย์แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดจริงๆ ถึงจะออกมาเป็น policy implementation นำนโยบายไปปฏิบัติในวงกว้างต่อไปค่ะ จุดประสงค์ของมันเนี่ยก็เพื่อที่จะนำมาแก้ไขปัญหาหรือจุดอ่อนเดิมๆในกระบวนการนโยบายที่เราได้เคยพบมา มันก็จะมีเครื่องมือต่างๆมากมายนะคะ ในปัจจุบันนี้จะมีการบ่มเพาะแนวคิดแบบใหม่นี้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการการทำ hackathon หรือว่าการทำ sandbox ที่เป็นการเปิดโอกาสให้รัฐก็ดีนะคะ หรือว่าภาคประชาชนก็ดีเนี่ยสามารถที่จะเข้ามานำเสนอแนวคิดทางนโยบายนะคะ หรือว่าการทำงานต่างๆ เพื่อการพัฒนาสังคมที่ดียิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนโยบายสาธารณะของทางคณะรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยรับรองว่าคุณจะได้เรียนรู้เครื่องมือเหล่านั้น และก็ได้ทดลองลงมือทำจริงๆ เราจะมีวิชาหนึ่งค่ะที่เรียกว่าวิชา policy Lab นะคะ วิชานี้เนี่ยมีการเปิดโอกาสให้นิสิตได้ทดลองทำจริง เป็นโปรเจกต์จริงนำเสนอจริง และนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการเชิญวิทยากรในศาสตร์ของนโยบายสาขาต่างๆ มาให้ความรู้ตรงกับความต้องการของคุณมากยิ่งขึ้นในวิชานี้ด้วยค่ะ แนวคิดที่มองว่ามีความสำคัญมากต่อการพัฒนานวัตกรรมเชิงนโยบาย คือการเป็นภาครัฐที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมและการสร้างความร่วมมือ ในที่นี้เนี่ยต้องเป็น Open and Connect Government คือทั้งเปิดกว้างนะคะแล้วก็เชื่อมโยงด้วย ในฐานะที่เราเป็นภาครัฐ เราอย่าไปมองว่าการที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมมันคือการทำให้งานเราล่าช้าขึ้น เราจะต้องเปลี่ยน mindset เหล่านั้นใหม่ เราจะต้องมองว่าการที่ประชาชนหรือภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมกับเราเนี่ยจะทำให้แนวทางนโยบายออกมาแล้วตอบโจทย์ความต้องการของเขาเหล่านั้นได้ดีขึ้นนะคะแต่สิ่งที่ยากไปกว่านั้นก็คือเราจะทำอย่างไรให้ประชาชนหรือภาคส่วนอื่นๆเนี่ยอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐในการออกแบบนโยบาย อันนั้นนะคะเราสามารถที่จะมาเรียนเคล็ดลับต่างๆ ได้นะคะในหลักสูตรนโยบายสาธารณะของเราค่ะ